ด้วยแรงบิดที่ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปแล้วนะครับ กับราคาที่ไม่แพงเลยนะสำหรับแบรนด์ makita นะครับรุ่น ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี ดับเบิลยู วาย อี นี่รับประกันให้ หนึ่ง ปีนะณตอนนี้ ไขควงกระแทกไร้สายของ makita เป็นขนาด สิบสอง โวลต์ มารีวิวกันให้ดูวันนี้ก็จะเป็นรุ่น ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี ดับเบิลยู วาย อี นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่ออกมาได้นานแล้วล่ะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นที่มีราคาถูกของ makita อยู่ ซึ่งมาในเซ็ตที่พร้อมใช้งานเลยก็จะเป็นตัวกล่องแบบนี้ ก็เป็นกล่องกันกระแทกให้นะครับ ถ้าสังเกตดูกล่องของ makita ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มี makita ปั๊มนูนขึ้นมาเป็นสีขาว ซึ่งตัวพลาสติกของเขามีความแข็งเป็นพิเศษเลยนะ รู้สึกเหนียวดีสวยงามนะครับ ส่วนตัวปุ่มปลดล็อกตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกัน ก็ปลดง่ายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันภายในเลยดีกว่า ภายในที่ให้มาแรกเลยครับ ก็มีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็ใบโบรชัวร์แบบนี้ แล้วต่อไปก็จะเป็นตัวพระเอกนะครับ ไขควงกระแทกไร้สายนะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ สอง ก้อนนะครับ รู้สึกแค่ว่าแอมป์ให้มาน้อยไปนิดนึงนะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์เองนะ แล้วต่อไปก็เป็นดอกไขควงนะครับ ตัวนี้ก็เป็น พี เอช สอง ครับ ซึ่งก็เป็นเบอร์มาตรฐานที่ใช้งานกันอยู่เป็นประจำนะ ส่วนตัวแท่นชาร์จของ makita ก็ให้มาตัวที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับแท่นชาร์จ makita เพราะว่ามีสถานะไฟที่บอกค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ถ้าสังเกตดูจากรูปนะต้องมีแบบบอกว่าเสียบปลั๊กแบตเต็มยังไงแบตมีปัญหายังไงก็มีบอกไว้ในนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งก็สะดวกและใช้งานง่ายมากๆครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวสว่านกันต่อเลยดีกว่า ขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อน มาดูกันที่ตัวไขควงกระแทกไร้สายของ makita ตัวนี้เลย ซึ่งการออกแบบก็ดูหน้าตาคล้ายๆกับตัวสว่านไร้สายนะครับ ซึ่งก็มีความต่างอยู่ที่ที่ว่าขนาดตัวจะกระทัดรัดกว่า ช่วงหัวจะสั้นกว่าถ้าสังเกตนะครับ ช่วงหัวเกียร์ห้องเกียร์จะไม่เหมือนกับตัวสว่านไร้สายนะ ตัวนี้ก็เป็นแบบห้องกระแทก หลักการทำงานคล้ายๆกับตัวบล็อกลมเลยนะครับ ก็คือกระแทกไปทางด้านข้างนะ มันก็จะหมุนนะครับ กระแทกด้านข้าง เพราะปกติถ้าสว่านไร้สายมันจะกระแทกตรงใช่ไหม แต่ตรงนี้คือมันมีข้อดีที่ว่ามันช่วยให้เราขันตัวสกรูได้นะครับ ช่วยให้หมุนได้ง่ายนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็มีขนาดตัวที่เล็กนะครับ สัมผัสแรกที่จับดูก็เบานะ อยู่ที่รวมแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่หนึ่งกิโลเองนะครับ ใช้งานง่ายถ้าจับดูขนาดตัวก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก ซึ่งตัวด้ามจับก็มียางหุ้มมาให้นะครับ จับได้นุ่มแล้วก็กระชับมือดีนะ เป็นยางแบบสีดำๆแบบนี้ ซึ่งก็ผิวตัวยางก็จะมีแบบหยาบๆหน่อยนะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ด ส่วนด้านนี้ก็เรียบๆนะครับ จับได้สบาย ตัวสวิตช์ก็จะเป็นแบบตามแรงกดนะ กดเบาก็หมุนช้าแบบนี้ ถ้ากดแรงก็หมุนเลย แบบนี้นะครับส่วนตัว trigger ปรับซ้ายขวาก็ทั่วไปส่วนทางด้านหัวนะครับหัวจับดอกก็จะเป็นหัวจับดอกไขควงแบบนี้ซึ่งก็จะแตกต่างกับตัวสว่านนะปกติสว่านเราจะใช้มือบิดแต่ตัวเนี้ย เป็นหัวที่ออกแบบมาให้ใช้กับดอกไขควงโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งเวลาใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวมเข้าไปแบบดึงก็เสียบล็อกแค่นี้เองนะครับซึ่งตัวนี้ด้านในจะเป็นลูกปืนอยู่นะครับก็จะลงร่องพอดีเวลาออกก็ดึง ปึ๊บแบบนี้นะครับซึ่งลูกปืนมันก็จะมาล็อกอยู่ตรงร่องดอกไขควงแบบนี้นะครับซึ่งก็สะดวกใช้งานง่ายนะครับเปลี่ยนได้ง่ายไม่ได้ยากเลย แค่นี้เองแล้วก็ทางด้านหน้าก็ มีไฟมาให้หนึ่งดวงก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะก็มีมาให้พร้อมใช้งานกันส่วนด้านท้ายก็จะเป็นตัวที่คล้องมาให้นะครับที่คล้องของเขาก็มีปากที่ค่อนข้างกว้างพอสมควร นะก็สามารถคล้องกับกางเกงได้สะดวกสบายสามารถย้ายข้างได้นะครับโดยการหมุนสกรูตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็มาเสียบทางด้านนี้ได้ตัวแบตก็จะเป็นแบบสไลด์แบบนี้นะครับกดแล้วก็ดึงออกแบบนี้ สวมได้ค่อนข้างง่ายไม่มีปัญหาวิธีการใส่ก็กดเข้าไปแค่นี้เองนะครับพร้อมใช้งานละถ้าสังเกตตัวนี้จะไม่มีโหมดอะไรเป็นพิเศษนะครับหยิบมาใช้งานได้เลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับใช้งานง่ายสะดวกแล้วก็มีสเปคที่ดีอยู่พอสมควรนะครับกับแรงบิดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนิวตันกับมอเตอร์ที่เป็นแปรงถ่านอยู่ซึ่งก็มีข้อดีที่ว่าค่าซ่อมบำรุงง่ายนะครับเปลี่ยนมอเตอร์ที่นึงก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเปลี่ยนเองก็ได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรส่วนความเร็วรอบตัวนี้ก็ทำได้อยู่ที่ สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะหมุนสุดนะครับตัวนี้ คือหมุนได้อยู่ สองพันหกร้อย รอบส่วนอัตราการกระแทกต่อนาทีก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ครั้งต่อนาทีสเปคประมาณนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานเลยดีกว่าใช้งานทั่วไปโอเคครับมาดูการใช้งานของไขควงกระแทกไร้สายของ makita ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับมันเอาออกแบบมาเพื่อ สำหรับขันสกรูโดยเฉพาะนะครับมันมีข้อดีก็คือโอกาสที่มันจะปีนหัวน็อตครับน้อยมากดูนะ แบบนี้นะครับซึ่งก็มีแรงกระแทกช่วยให้มันหมุนเข้าไปได้ง่ายนะครับถ้าสังเกตนะหัวน็อตจมลงไปเลยนะครับซึ่งโอกาสที่มันจะปีนนะค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่ามันมีเสียงที่ค่อนข้างดังนี่คือข้อเสียของไขควงกระแทกเลย ทุกตัวแทบจะมีเสียงแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ ครับขันได้ง่ายมากนะ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เอง และตัวไขควงกระแทกข้อดีของมันคือเวลาเราขันสกรูยาวๆแบบนี้ครับหรือว่าเวลาเจอไม้ที่มันมีความหนาแน่นของเนื้อไม้อยู่ไขควงกระแทกจะทำได้ดีกว่าสว่านเยอะพอสมควรนะเพราะว่าถ้าสว่านมันเจอพวกสกรูยาวหรือว่าไม้ที่มันเนื้อแข็งมากๆนะครับโอกาสปีนเกลียวมันมีเยอะมากนะอย่างตัวนี้มันแทบจะไม่มีเลยนะครับ ซึ่งในตอนไขอะครับเราไม่ต้องออกแรงกดเยอะมากนะซึ่งมันจะ มีแรงกระแทกช่วยเข้าไปทำให้มันขันได้ง่ายอยู่แล้วเนาะ อันนี้แบตหมดนะครับถ้าแบตหมดมันจะตัดพลังงานลงนิดนึงซึ่งเราจะสังเกตได้หรือว่ารู้สึกได้ครับก็คือแรงมันจะตกแล้วก็มันจะดับแบบนี้แหละนะครับ นี่คืออาการแบตใกล้หมดนะครับแต่ถ้าสวมเปลี่ยนแบต อันนี้คือแบตใหม่นะ ครับ ด้วยความเร็วรอบถึง สองพันหกร้อย รอบมันสามารถเจาะได้ด้วยนะซึ่งดอกเจาะมันก็ต้องเป็นดอกที่มีก้านแบบนี้นะครับซึ่งก็เป็นก้านหกเหลี่ยมขนาด หนึ่งทับสี่ แล้วก็มีร่องสำหรับไว้ให้ลูกปืนมันล็อกนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันประมาณนี้นะครับแต่ข้อเสียในการถ้าเราเอาไปใช้งานเจาะครับมันจะมีอาการหัวส่ายนะซึ่งมันจะไม่นิ่งเหมือนตัวสว่านนะครับเดี๋ยวเราดูกัน นะครับใช้งานเจาะก็ได้นะ นะครับ ก็พอแก้ขัดไปได้กับความเร็วรอบ สองพันหกร้อย รอบข้อดีที่มันให้แบตมาสองก้อนก็คือเวลาเราใช้งานนะครับ ก้อนหนึ่งใช้งานแบบนี้นะครับแล้วอีกก้อนหนึ่งเราก็ชาร์จไว้ ซึ่งมันก็สามารถวนลูปเป็น infinity ได้ต่อไปเรื่อยๆ ก็คือใช้งานก้อนหนึ่งหมดก็มาเสียบต่อนะครับ ซึ่งแม้ปริมาณแอมป์จะน้อยถึงแค่ หนึ่งจุดห้า แอมป์แต่ว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปสำหรับใช้งานไม่หนักนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน แต่ถ้านานหนักจริงๆ ก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณแอมป์ของแบตให้สูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปกับแบต หนึ่งจุดห้า แอมป์ก็เพียงพอแล้วนะ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไขควง เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยดีกว่าสำหรับใครที่แบบอยากมีไขควงกระแทกสักตัวเอาไว้ใช้งานนะครับ ตัว makita td หนึ่งหนึ่งศูนย์ dwye ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะนะ ด้วยแรงบิดที่ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกัน หากใครสนใจก็สามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ